สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยน ไอ ดี ไลน์ ให้เพื่อนๆกดเข้าไปใน ไลน์ เลยค่ะ การเปลี่ยน ไอ ดี ไลน์ นะคะ คือเพื่อนหาย กลุ่มหาย แชทหาย ถึงแม้ว่าเราจะสำรองข้อมูล ข้อมูลเหล่านี้ก็ยังหายนะคะ แต่ที่ไม่หายก็คือ สติกเกอร์ ไลน์ เหรียญ ไลน์ แต่ถ้าเราย้ายจาก Android ไป iPhone อันนี้เหรียญหายนะคะ แต่สติกเกอร์ยังอยู่ค่ะ ส่วนใหญ่ไอเทมที่เราซื้อนะคะ จะไม่หายไป หรือว่าถ้าเราหายจากการย้ายไลน์ เราก็ไปขอความช่วยเหลือกับไลน์ได้นะคะ การเปลี่ยน ไอ ดี ไลน์ ให้เพื่อนๆเช็คข้อมูลเหล่านี้เลยค่ะ กดไปที่เฟืองด้านบน แล้วเข้าไปตรงหัวข้อคำว่าบัญชี ให้เพื่อนๆเช็คเบอร์โทรศัพท์ เบอร์โทรศัพท์ต้องเป็นปัจจุบันเท่านั้น ถ้ายังเป็นเบอร์เก่าที่เราไม่ใช้แล้ว ก็ให้เราเปลี่ยนออกได้เลยค่ะ ต่อไปอีเมล เพื่อนๆลงทะเบียนหรือยัง ถ้ายังไม่ลงทะเบียนก็ลงทะเบียนให้เรียบร้อย ขั้นตอนการลงทะเบียนจะแปะไว้ใต้ลิงก์เลยค่ะ ต่อไปรหัสผ่าน รหัสผ่านก็ต้องเป็นปัจจุบัน ถ้าเราจำรหัสผ่านไม่ได้ ก็ให้เปลี่ยนให้เป็นปัจจุบันได้เลย ข้อมูลเหล่านี้สำคัญมาก ทีนี้มาดูโปรไฟล์ โปรไฟล์ในหน้านี้ก็จะมี ไลน์ ไอ ดี อันนี้เราตั้งเรียบร้อยแล้ว แต่มาดูกันว่าเวลาเราจะลบ ไอ ดี ไลน์ ไอ ดี นี้จะหายไปหรือไม่ อีกอย่างหนึ่งเราจะไปดูข้อมูลเกม เพราะว่าอันนี้เราจะดูว่าเวลาเราเปลี่ยน ไอ ดี ไลน์ แล้วเกมจะหายไปไหม ดูข้อมูลเกม ไลน์เกม ในไลน์นี้ จะมีเกมอยู่สองเกม กดเข้าไปดูก่อน เป็น ไลน์ บับเบิ้ล
Once upon a time.
ในไลน์นี้เราจะลงไว้ที่เลเวลห้า ต่อไปถ้าเราย้ายเรายัง เรายังจะอยู่ที่เลเวลห้าหรือเปล่า ปิดเกมออกมาก่อน ทีนี้ไปเริ่มขั้นตอนการย้ายไลน์เลย ถ้าเพื่อนๆมีสองเครื่องก็จะย้ายง่าย ก็คืออีกเครื่องนึงเราจะทำเพื่อให้ ไอ ดี หายไป แต่ถ้าเพื่อนๆมีเครื่องเดียวแล้วเครื่องสามารถโคลนนิ่งไลน์ได้ เราต้องโคลนนิ่งตอนที่เรายังไม่สร้างไลน์ แต่ถ้าเรามาโคลนนิ่งตอนที่เราสร้างไลน์เสร็จแล้ว มันก็จะเก็บข้อมูลเก่าๆที่เป็นไลน์อันเดิมไว้ อันนี้ก็จะไม่สามารถทำได้ ก็คือมันจะมีข้อจำกัดหลายอย่างในการลบ ไอ ดี ไลน์ คือถ้าไลน์จำข้อมูลเก่าก็จะลบไม่ได้ เครื่องเก่าก็ลบไม่ได้ เพราะว่าไลน์จะเก็บข้อมูลทุกอย่างไว้ในเครื่อง แล้วไลน์ก็จะดึงข้อมูลกลับคืนมาได้ค่ะ ถ้าจะให้ดีก็คือแยกเครื่องในการดึง ไอ ดี ดีกว่า หลังจากเราเข้าไปแล้ว ให้กดคำว่าเข้าสู่ระบบ แล้วเข้าสู่ระบบด้วยหมายเลขโทรศัพท์ ใส่เบอร์โทรศัพท์ค่ะ กดตรงสีเขียวที่มีลูกศร กดคำว่าตกลง อันนี้จะเป็นการเข้าไลน์หลายครั้งก็จะมีถามว่าเป็นระบบอัตโนมัติไหม ถ้าเพื่อนๆเคยเข้าไลน์ครั้งเดียว อันนี้ก็จะมีไม่มีค่ะ กดตรงลูกศรสีเขียวเลยค่ะ กดคำว่าตกลง รอรหัสยืนยัน อันนี้นะคะสำคัญเพื่อนๆต้องตอบคำว่าสร้างบัญชีใหม่เท่านั้น ตั้งชื่อค่ะ เหมือนเราสร้างไลน์ปกติ ตั้งรหัสผ่าน เราจะเพิ่มเพื่อนหรือไม่เพิ่มเพื่อนก็ได้ กดลูกศร next จะกดยอมรับหรือว่าปฏิเสธก็ได้ อันนี้จะกดปฏิเสธไปก่อน กดตกลง ไลน์นี้เราจะสร้างขึ้นมาเพื่อดึง ไอ ดี เท่านั้น จะไม่เกี่ยวกับไลน์หลักของเราค่ะ พอเราสร้างขึ้นมาเราสามารถลบบัญชีไลน์ได้เลย อันนี้ก็จะเป็นไลน์ใหม่ที่เราสร้างขึ้นมา ไลน์นี้เราสามารถลบบัญชีไลน์ออกได้เลย หรือไม่ลบก็ได้ การลบบัญชีไลน์ทุกอย่างจะหายไปหมด ไม่สามารถกู้คืนได้ สติกเกอร์ เหรียญต่างๆ ไม่สามารถกู้คืนได้ เพราะว่าเรายอมรับที่จะลบเอง ระวังอย่าลบผิดไลน์ค่ะ ไลน์ที่สองที่เราสร้างลบไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เครื่องเดิมของเรา ไลน์ก็จะยังอยู่ ไลน์ที่เราใช้ก็ยังอยู่ ทีนี้ให้เราลบแอปออกจากเครื่อง หรือว่าเราจะลบข้อมูลออกจากไลน์เฉยๆก็ได้ การที่เราลบข้อมูลออกจากไลน์ก็ไปที่แอป แล้วไปหาแอปไลน์เลยค่ะ ไปที่จัดเก็บข้อมูล แล้วก็ล้างข้อมูลเลย หรือว่าเพื่อนๆจะลบแอปออกจากเครื่องแล้วก็โหลดใหม่ก็ได้ ทำได้สองแบบ พอเราล้างข้อมูลเรียบร้อยแล้วก็ให้เราเข้าไลน์ แล้วให้กดคำว่าเข้าสู่ระบบ เข้าสู่ระบบด้วยหมายเลขโทรศัพท์ กดถัดไปค่ะ กดตกลง กดถัดไปค่ะ กดตกลงค่ะ แล้วให้ตอบคำว่าใช้อีเมล กดถัดไปค่ะ ใส่รหัสผ่านที่เราได้ตั้งไว้แล้ว รหัสผ่านที่เราได้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว กดคำว่าถัดไป แล้วกดคำว่าเข้าสู่ระบบ เรียกคืนข้อมูล หรือว่าข้ามขั้นตอนนี้ก็ได้ค่ะ เพราะว่ายังไงข้อมูลแชทก็ไม่กลับมา กดตกลง อันนี้จะเพิ่มเพื่อนก็กดติ๊กได้เลย ถ้าไม่เพิ่มก็กดถัดไป ทีนี้เรามาดูกันว่าพอเราดึง ไอ ดี ออกไปแล้ว จะมีข้อมูลอะไรเหลืออยู่บ้าง ข้อมูลหน้าหลักเลยค่ะ ข้อมูลเพื่อนไม่มีแล้ว ข้อมูลแชทไม่มีแล้ว ทุกอย่างหายไปหมดเลย ไปดูที่ โปรไฟล์ อันนี้เบอร์โทรยังเป็นเบอร์เดิม ไอ ดี ไม่มีแล้ว เราสามารถตั้ง ไอ ดี ใหม่ได้เลย หน้าบัญชี หน้าบัญชีอีเมลยังเป็นอีเมลเดิม ให้ไปดูที่สติกเกอร์ กล่องของขวัญ สติกเกอร์ในกล่องของขวัญยังอยู่ค่ะ เราสามารถโหลดได้ ทีนี้เราจะไปดูข้อมูลเกมกัน ให้เข้ามาที่ Wallet แล้วเลื่อนมาที่ด้านล่าง กดคำว่า ไลน์เกม กดปิดก่อน ข้อมูลไลน์ยังอยู่นะคะ แต่ว่าต้องไปดูเลเวลก่อนว่ายังอยู่เลเวลเดิมไหมอันนี้ต้องล็อกอินใหม่เลยยังอยู่เลเวลเดิม ก่อนที่เราจะออกก็อยู่เลเวลห้า พอตอนนี้เข้ามาก็ยังเป็นเลเวลเดิม สรุปแล้วก็คือเกม ไลน์ Bubble ไม่หายนะคะ สำหรับการเปลี่ยน ไอ ดี ไลน์ ก็ตามที่เห็นนะคะว่าหายหรือไม่หายนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบการแนะนำเพียงเท่านี้นะคะ ชอบก็กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ